รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะตัวนี้จะเป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้าดีมากๆด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนาะสวยๆแบบนี้พี่บอกเลยว่างานตัวนี้พี่คุ้มมากๆนะคะพี่และงานเป็นขอบปกนะคะพี่กระดุมมุกสีเดียวกับตัว ลูกไม้เลยแกะได้จริงทุกเม็ดแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบด้านหน้าลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากผ้าดีมากๆเกรดดีมากๆแล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะส่วนด้านหลังนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ เป็นผ้าตัวแพงเลยเนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในด้านหลังนะพี่ต้องรู้ผ้าตัวนี้แพงมากตัวนี้ส่วนด้านหน้านะคะพี่แต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวเป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ตัวนี้จากพิเศษสองเจ็ดเก้าแล้วนะลูกค้าลินินผสมฝ้ายนะวันนี้โปรพิเศษให้เลยค่ะพี่สองสีสุดท้ายนะตัวนี้ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่ชุดเดทลูกไม้สวยๆและลินินผสมฝ้ายด้วยให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะมีสีส้มเดียวนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีส้มชานะตัวนี้ให้พี่พิเศษจริงๆสองสี่เก้าเท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับอีกหนึ่งสีนี้นะพี่เรียกว่าสีกรมนะคะตัวนี้จะเรียกสีกรมค่ะให้พี่พิเศษสองสี่เก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ชุดเดทผ้าสวยๆเลยลินินผสมฝ้ายลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่พิเศษจริงๆสองสี่เก้าเท่านั้นค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่มีแค่สองสีสุดท้ายนะตัวนี้เป็นส้มชานะให้พี่พิเศษสองสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆลูกค้าเกิน รุ่นนี้ค่ะพี่เป็นชุดเดทนะตัวนี้จะเป็นเดทผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ผ้าดีมากๆด้านหน้าของเขาจะแต่งลูกไม้เนาะสวยๆแบบนี้พี่บอกเลยว่างานตัวนี้พี่คุ้มมากๆนะคะพี่และงานเป็นขอบปกนะคะพี่กระดุมมุกสีเดียวกับตัว ลูกไม้เลยแกะได้จริงทุกเม็ดแขนใส่สบายค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานของสาวอวบด้านหน้าลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากผ้าดีมากๆเกรดดีมากๆแล้วก็มีซับในตรงลูกไม้ให้อย่างดีนะส่วนด้านหลังนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นผ้าลินินผสมฝ้ายค่ะพี่ เป็นผ้าตัวแพงเลยเนื้อผ้าของเขานะคะพี่จะไม่ยืดและผ้าไม่มีซับในด้านหลังนะพี่ต้องรู้ผ้าตัวนี้แพงมากตัวนี้ส่วนด้านหน้านะคะพี่แต่งลูกไม้สวยๆแบบนี้ค่ะพี่รุ่นนี้ค่ะพี่อกหน้าผ้าห้าสิบนิ้วนะความยาวชุดอยู่ที่สี่สิบนิ้วค่ะพี่งานเป็นชุดเดทค่ะเป็น free size มีไซส์เดียวเป็นทรงสวยๆแบบนี้เลยเป็น feel ใส่สบายๆนะพี่ตัวนี้จากพิเศษสองเจ็ดเก้าแล้วนะลูกค้าลินินผสมฝ้ายนะวันนี้โปรพิเศษให้เลยค่ะพี่สองสีสุดท้ายนะตัวนี้ให้พี่แค่สองสี่เก้าเท่านั้นหาไม่ได้แน่นอนพี่ชุดเดทลูกไม้สวยๆและลินินผสมฝ้ายด้วยให้พี่พิเศษแค่สองสี่เก้าเท่านั้นค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักนะคะเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะขอคนเข้าใจค่ะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยค่ะพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะมีสีส้มเดียวนะคะพี่ตัวนี้จะขอเรียกสีส้มชานะตัวนี้ให้พี่พิเศษจริงๆสองสี่เก้าเท่านั้นและอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่รับอีกหนึ่งสีนี้นะพี่เรียกว่าสีกรมนะคะตัวนี้จะเรียกสีกรมค่ะให้พี่พิเศษสองสี่เก้าเท่านั้นค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่รุ่นนี้ชุดเดทผ้าสวยๆเลยลินินผสมฝ้ายลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ให้พี่พิเศษจริงๆสองสี่เก้าเท่านั้นค่ะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะพี่และอีกหนึ่งสีค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่มีแค่สองสีสุดท้ายนะตัวนี้เป็นส้มชานะให้พี่พิเศษสองสี่เก้าเท่านั้นผ้าดีมากๆลูกค้าเกิน